ก็คอยได้ลงลงปลาเป็นวินอะไพี่น้องเอ้บาทนี่ได้กินหนังบางนาบ่เออละเอานังบางนาบ่บ่ละเป็นจังไรเจ็าหัวมีกะดมอยู่บ่โม่บ่ทีอยู่กันรู้เนาะโดยเขาบุกนักนมือน้นะดยงวดไฮโบนวดบ่ บายดีเป็นวินเ็มหั้ัเดียวเออเปนเบเ่พี่น้องเป็นวินละบาดนี่ไว้ยู่บ้ล่ละเออคอยได้จะอาไลงลงมาล่เป็นวินอะพี่น้องเอ้บาทนี่ได้กินน้ำมืองนาวบ่กละเอานางเมืงนาวบ่ไว้ยู่บ้พี่น้องเอ้บาดนี่ซาล่าเป็นวินแบบกระทันหันขอดี ทอนดปรแล้วบาทนี่เป็นวินแล้วคนเฮาวันนี้กำลังขึ้นลังคาอยู่ดีๆประเทศเถเลยกนะักง้ไงเบอร์ละเป็นยังไงเจ็าหัวเจาวมีกระดมอยู่โมโมบ่มีอยู่กันดเดี๋ยวเฮาบุกนักพนิษนะเลยเขาากให้เงินแล้วไว้กวดใไ้บให้นวดบอเ โมเขนวดให้เราเน่ยใครว่าจะหา,ะ <c oughs> าพาวีว,วีวีใหใ้เราเนยฮะเป็นวินเจ็บเจ็บผูวบอดหรือว่ายังไงมันเจ็บหัวข้างเดียวเออนวดให้เราเนยโมเจ้าเป่งยังไงบ้างคอยกับเจ็บยุ่แต่อคอยบดเชิงขันวินนะบอมันเจ๊ใถ้มันเจ็บน้ามันวินไหนเจ็บในการโคล,ลเนเจ็บคือมาข้างเดียวในหางท่อนมาด ตะปูบ่เอาโอเคนําก็ไปกันเลยครับอ่านวดๆเก็บหัวได้บ่ได้แม่นนวดก้นได้ห่เอ้ยเก็บหัวบ่นวดๆก็ได้่นี่นีียังเขาเอิ้นกันอคว่าบ่ตกลงมาติึงเนาะวานยเฮ็ด้เเดอออากาศมัน้อนแน่บุกเวียกหลายพี่น้องเอ้ยให้ แล้วอะไรนะืคนนี้จะสีกานเจาาูกทกคนในนยอในคนนีเป็นอะไรเนาเจีับาวเจบโอ้ยมอยคอยเลยมือหนักก็งแห้งนี่จะจหายตาจิติกหน่อยอ๋อปอวยัง嘛 ยาดมบุมีบอกยาดมหอกระบุกิ้ืมาเออนวดให้เราโมเบาเบาตีมันเรามันเบาเลยแต่มือนักเลยบอบีเขาได้ยสิขาคอยจิเขาบีบเองกันเลยโมฮาวีมาวีให้เราก็ได้ตกผมเออตกรผมคืออยู่ อากาศมันห่อนไปเทาขึ้นสูงแล้วมันห่อนเนวลาเน,ะน,นาะจะยัยนังหัวเขได้ทีอ <laughs> โอ้มอนกลับมาถือสำหรับเลยเนาะฉันึงพงคืออะเคส่เคยเป็นบอสหลาหรือว่าฮาก็เป็นเป็นู <c oughs> ตะกี้เป็นดูกินยาแก้ไม่กินหมอจ,จัดยาให้ตลอดเลยมันเห็นบ่ได้ไหมเจ็บเจ็บปะเจ็บเลยเวลาถ้ตกอะไรได้นี่ถอ,ตอกกา,าตอกกนลูกก็ได้ลาเป็นวินเลยพี่น้องเลยเอาประมาณได้เลยเอาชุดเลยพี่น้องก็คอยเนี่ยพระเจ้าเลยไปเห็ดไม่เนี่ยไปจังสาวคอยมาซื้อบุญให้มันเอาไปไปนั่นที่แบบปูได้มาซอยมาตอนเที่ยงไปเบียบไปมอบเงินให้เขาเอาประมาณได้เลย ป่มาณจะชุดละตอบชุดผิดเลยวะฮวนาฮวนาอหไรทงเลยไหนเาดึงพมบ่แมนดึงะมันดังกรอกเลยว่ะเขาจิ้มหัวอไ่เฮีบราไหามเจะดึงยังไงโมบดึงทางแกน่ดึงนะพี่ผมมัใช่เจ็บหัวเดียว เป็นบันืน้ำตาการวยเลยบนันนีฮิตยังได้่างเศร้าบนันนีแต่ละเธอฮะแบบนี้เอากระบุนใส่จะสม้แต่ละเอากระเบื้องใส่การนี้สาวลาลงขึ้นยุมหัวจะคลองเบังเฮงไรบอกให้ <c oughs> นี่บอกละนี่บอกนี่อันนี เขาปนยี่้อยั่วมันนเขาดึงพบสต๊บเลยนะเห็นอะไรก็นี่สิบ่อมีแหงบอแมนดึงแบบนั้นดึงดึงอะไรโมมาโมดึงดึงมือกเราเอามืออื่นเราเมือนมาซอยบบไรได้ค่ะโอเป็นแหงเป็นแหงง่ะลองอะไรเราบังดูฮะ กำลังเห็ดเบี้ยอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยนะมันขึ้นต่อกต่างกำลังสิมุงลังค่ายซามูพี่น้องเอ้ยโอ้สาวแสงสบายดีเด้อสาวแสงเด้อน้องทงน้องบุญทวีสบายดีเดี๋ยวจับกล้องเด้งอะงานบวน เรื่องบรคกาศกิดกับซาลาแล้วพี่น้องเลยเป็นลมเลยคนหนาทิมคนหนาทิมเป็นลมเลยบัดนี้คนหนาล่องเลยดูดิเลองท่านประธานได้รลองท่านประธานทีมงานโซทิมโซเนี่ยวจอบแต่กล้องเขาเขาจับมันเต็มพี่น้องเลยฉันได้มุ่งมาหนี่บะทง เอามือนี่ลดเนาะเพราะว่าเราชีบมือมือนอนได้เหมือนกันเจอดล้องแอจอดเลยโอเอาสั่งกระซี่ดิใส่กันละกะซีเก่าบอกกระีเี่มพนแวูเลยเออเลกูนอ่ะปิวเลยายเลยเดี๋ยวพอมีซอยเพิ่งก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าเวลาเราเป็นลมเนาะ เป็นลมคาท oh, ีบอพามีตั้งกล้องไว้พี่น้องเออเอลาเราเป็นลมเนาะเป็นวินโอ้ยสั่งเป็นทีมงานเฮานี่ตอบได้คำนี้งานภายใารทงห้เรียกสั้นสูงทงให้เรียกสั้นสูงบ่กงานสั้นสูงได้นี่นะงานสั้นสูงสั้นต่ำก็พูดแม่เพลงหัว

มันง่ทงเหมือกัปเหน้าเลยมาหายเงินมีได้ทางรองนอบางการีได้มากยหล่างปรกนี่ชีเซลอปุ๊บยักษ์เ้ง้ว่วก่อนาน่อซอยน้องทงก่อนพี่น้องเลยน้องทงเห็ดเรียงท่านสูงนะทงเนาะ โอ้ยทงทกับน้องบุญทวีเออน้ำกกาะเบีน้ำเลยกปูเบิงเบิงไปก่อนเป็นตุกเปนพี่นามเลยใช้ตะปูหันล่ะตะปูบ่เอาะทำไมโคือนี่เอาทีทีรถทงเลยเบิดงแก้ววะ ตัวหนาทิมเป็นลมแล้วบาทนี่กะปูปุบะกปูุ๊บมาได้ครับท่านประธานเป็นัจไดท่านประธานมามาแล้วพะังเสเร็จหมดลอุ้โอ้อเวมันน้อย เหตแล้วให้หมดจะทำกมรก่อนแตาลมาแล้แกเปหนี all, ่ right? ุใ้เละอไุกสลาอกไปสุกสลาบอฮะเตัวน้อยอีกมีตัวใหญ่ฮะไปแสงทามพอดูหาไปสุกสลาบอไปยังวะไปบอไปสุกสลาลองตตมหนไปชักไปดูหากัละ อย่ินอยาดมให้ดมประมาณนี้บอกไปกบไปเนาะรอวจังไดยั่เข็มบ่หรอวจังไปทันเป็นบาดเหอบาดใ่ดี๋ยวเราจะเทาจะไปทำ้งไปดูกัได้

ไ <m uch as> ังอยู่ได้เอ้ยหยังบ่พอได้เอาไม้มาอีกอยู่ทุเก็บนไปเลืไปเอาตัวสั้นเลยลูกชายนํามีตัวสั้นสั้นยาวแม่นๆทั้งแนว2วันที่ดุ้มตัวสั้นสิบ่ไปพูดจานน่ะไปบ่นําเก็บแมแง เลยใส่กันหนึ่งทงใส่กันหนึ่งเราไปแซงเนาะใส่กันหนึ่งทงอยู่หันเนาะมาเอาเงับเข้ามาอีกมันอนาคตที่แล้วมันจังบัวนั่นทีบัเอามาเอามาให้นะแม่เกิดบุญเยอนมา

เอามาละเอาไม่มาแล้วกันพี่น้องเอยโหนาน้ำทิมเป็นลมเลยถามเพื่อนเพิ่นเบื่อนดูห่าว่าศุไปทุกสาระบอกเลยว่าจั่างไเป็นเข็มว่ะฮะกินเข็มว่ะยันเข็มเบอร์ละสั่งว่าแท้เข้า

บงดูแสงได้บ่ปุ้ยย่านเด้ก็สิซ้ํากันบ่กับทางนั้นต่อเอาต่อบ่แม่นมันต่อต่อบ่หรือว่าจังได๋เฮาก็บ่ฮู้ประมาณนี้ก็ได้ละแม่นโอยอ้าไปตามาจังได๋อีกน่ะบ่เห็น3เทื่อแล้วหัวตํามัยนี่่ะประมาณนี้ล่ะตะปูฮะเบิดล บ่แลเออบ่ได้เจมเจมตะปูเบิดนี่บ่อยู่ใสอยู่นี่บ่ประมาณนี้เบิ่งๆค่อยๆได้ล้บ่นี่นะหรือว่าจังได๋เซิงลบ่เบิ่งดูที่ใหม่มันก็กดอื

ต okay. ุ๊กไปดเป็ดยังตีาิแรงเนาะนี้เนาะฮะอป็ดยังได้เวลามุ้งบ่ชื่อนาก่อนบ่พาไปหามอก่อนบ่โอ้ยเป็นอลยเนาะเป็นวินแล้วบานนหนอ่งวันแล้วเนาะคงพี่นองเลยคงลังคาถ่าแต่มุ้งบาดนี้ เรียบร้อยเนาะถาแต่มุ้งวันนี้ละวขั้วข้ากับมาเลยพี่น้องไอ้มืออื่นลงมือแหเนาะมาเรียบร้อยมืออื่นพากันลงมือเดีอวล่ะเป็นยังไงไปหาหมอบอกพี่น้องไอ้ทีมงานสูโซถิมนี่เวลาโซถิมสมสือแท้นี่เนาะเิดกองใหม่ปะมันเก่าแล้ว ใคเนี world, right? ่ยไปวดที่หักเลยอ้าวปวทีปวดหักระบาดหีิไปซุก่าไปบ่ไปห้องน้ำู่ไปมูคาเราไปตุณูแล้วเป็นนางดมนมกันู่คะาเกือบมื่เนาะตลาแปดดีตีกินได้ไหมน้ำก้อนหันไปหันไปแ้โอเคนะนนางพัดพ่อมาามีมืนเล ล่ทีมงานมือนี่มืออื่นมืออืนยันซานเข่าเพือนน้องม่น้ององก็เป็นอยู่ไปแล้วชิบอะไรหนังตอด่นี่ท่านชก็ออามาเนี่ไปซักบ่อเกเค็มเค็มหนึ่งสองเค็มจุบใส่บังเต๋อกับบริษักคณะคนเ่าน้ำเกลือให้เป็นประจำอยู่เป็นประจำ เปูอานได้สีทนได้บ่เออล่ะโอ้เนาะทนได้กะเขาเจ็บแห้งพงกันจนล้มลงไปูาให้ล้มพนบ่อเด็กกปูเขาเคยมีทีนึ่เขาเจ็บแล้วจนล้มดะเขาให้เออแขกก็ได้ก็แขกขามเงื่อนเท่านี้โอ้แขกไดแกปลาไปรอบเดีวเราขาน้ำให้โดยจนไข่แตกจนแบบว่าน้วสั่นหุ่มผาเรามาขาน้ำให้จะไมไข่เมื่อยเนาะว่าจังไร บริฟัฝกบุกลงบุกลงเลยสามิดไม่ได้เขาโอ้ยคือทีนี่ก็ได้เออหายเสรีก่อนก็ได้เดี๋ยวอัน่องปิดกั้นได้แต่ว่าอันแบบทิ่มคลิปลงคลิปลงปกติชามโมงจังคลิปหนึ่ง<ร>หานา <fare S 1> ทงเ <ไป S 3> ่อ่อเลาลงจะคลิปแล้วมันนี่ฮะคลิปที่สองตัวนี้หละเออเป็นลมสัพี่น้องเลยโดย

ไปแอมก่อนมาเลยเเเนเวลาบวทันเอสเซนเพิ่เอิญนะเอสเซงฮะรูดสทากล้องแล้วนี่ใส่องตูกพรที่นี่ม่ใส่นุ่งเ่หันเลยบอ พูดไจังเนาะให้บุญทวีจะหาตัวสั้นมาไปลูกไปมี่ตัวสั้นครับมันมีอยู่นะใส่สามบอใส่สามใส่นี่แล้วก็ใส่กลางนี่กับใสแจงได้ดูจีบบอเนาะสั้นบอสั้บอ กวอันนี้แล้จังฮื้อออกตปนี่แฮนไว้ซื้อคุณรู้ยังอันนี่ยังอันนี่คัดไว้ซื้อเนาะ<อ>คัดไว้ซื้อคัดไว้ซื้อออกโลกก็ได้<า> <laughs> cái này bây giờ Xe xàm quá hẳn xì thừa nó อันฝาก็แตะหั่นบ่มาหําพ่อกระจาดน่ะค่ะแล้วว่าสิมุ่งก็ได้เนาะบ่ได้ใสสโมไปซื้ออันอีหยังย่ติดสังกะสีนั่นแหละว่าบ่ลึ้งเขาเอาโตฟ้าเต็มเด้อ

บบใส่บหมันนี่เสง่ใส่าไเขาตอกใส่าว้ตอกเลยบอกแบบนี้อยไม่ยูี่เบิร์ดอีเ่ขึ้นาบมันอดีสาวโฟนมาเลยพี่น้องจังได้โฟนแล้วเราบอกองเจ้านะเออแมนเมื mm ่อ hmm อื่นว่าซ uh, <im ิมาคาอานสิจ้างนะมา เสาละขั่วตังซอยตังหาฮนาะัว่าง่ย่าคนาทางและเบาโหยเลยเนาะเป็นอาเป็นน้องบอน้องสโม่บอกเออากได้ประมาณจกสี่คนนะพราะว่าแม่ผูเพิ่ซอยเพิ่ว่าจังห้วัละแสนมีพอมีอยู่บอประมาณสี่บนิินสามัิ ประมาจังได้เกประมาณจักมือวาส่คนนี่อยากใหมันแล้วประมาณจักมือปกติหาประมาณจักมือสปกติิจ้าเห็ดนะจ้าเาก่อนเนี่สี่ชิมห้าสี่สิมห้าเช้าเมื้อือบอกพูดแล้ว่็แล้ว โอ้า,ามเมอเมน,น,น,นั่อร <c oughs> ือ <c oughs> เขาไ่อยากให้มันสื่อแค่บมันจะดินหนักปั๊บดินไปดินมาแล้วมัอสื่อไปใส่อันนี้อ<ส>ะไร<ด>อันนั้นบรปปั๊บเลยอะนะไม่แต่จับใส่ตต้งก็ได้ยิ่งงเข้าเก่งไม่แต่่อเล่นเสื้อต้อต้องเอาสื่อพอแล้วเออสื่อซื้อดอกมล

À, tony bunny, nên ní lạp Đây, đây sáng tỏ à lùng bay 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 อตขึ้นตที่โตเป็นคนตีใช่ไหมคนตีใช่ไหมคนตีเสร็จคนตีกับพี่พี่เลิกกันได้ อันนี้คำ่ำมาสื่อบอกคือไปตตย,ยานแท้ไหม่ไปไตรา,านมันและความกันย่ง,งานาอันนี้มันสายอันนี้ฮัทมาสือ่อเออเรือมาดึงลงทุนเลยแบบเอาเล็กตะปูตัวน,นั้นออกอลไรปกนี่เลยเออแมนแมนแมนอ,อ,อ้อรู้ค่ะตะลาใส่ตะมืงพ้นตกเลยเอ้ย ม้วนเอาก้อนเท่บวได้อย่ามันขาดแตกบวตอกเลยบวชประตูนี้ได้ใช่มันมันยาวเลยใช่จังไงเยอะมันเทกตาเลย,ยเ,เออชิบว เหตงไดนี่คะปะลงปะลงระเบ้อแหงสักมาสักตอกเลบกเบบทน้อยพี่น้องเพราะว่าคลิปกระยาวาแล้วเนะวาะก็สิได้คอจบคลิปเด้อพี่น้องแอมให้เล่าก่อนเพราะว่าาซลากอะหลังจากเป็นเป็นวิน,นพี่น้องเนาะวันนี้กั เพื่อนกาไทยแนใ่แล้วมันนี่กะสิพากันออมฟากระจาดให้เล่าก่อนพี่น้องเนาะแอมให้เล่าก่อนพากถึงไดกระขอกันคิดหนาพี่น้อง